คิดได้ไปเป็น คิดได้ไปเป็นครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพบกับบ่าวทิ ในรายการสังฮอมคำพอดแคสต์ วันนี้เสนอคำจาก บทกวีคำแต้มของทางหอม ใจคนคอง ลองมาอ่านกันนะครับลองมาฟังกันค่อยไปคลี่คำ ไปจับคำ มาคลี่ความหมายกัน ใจคนคอง ระบุ บ่งใบ้ได้เพียงน้อย ระบุบ่งใบ้ได้เพียงน้อย เหมือนเครื่องมือวัดไข้ชำรุด เหมือนเครื่องมือวัดไข้ชำรุด แต่คนไข้ รู้สึกตัวดี ที่หายใจเป็นคุณ แต่คนไข้ รู้สึกตัวดี ที่หายใจเป็นคุณ บทนี้ชิ้นนี้ เป็นแนวความรักนะครับถ้าจะว่าไป แต่อาจจะไม่ใช่เสียทีเดียวคำว่าคุณเรามาคลี่คำคำว่าคุณซะก่อนเดี๋ยวค่อยไปที่ ชื่อ ชิ้นงานนะครับชื่อบทกวี คุณใน คำสุดท้ายของบทนี้ อาจหมายถึงคนรักก็ได้ อาจหมายถึง พ่อแม่ อาจหมายถึงคนสำคัญในชีวิตของเราก็ได้นะครับ อ่ะก่อนที่จะมาคลี่ความหมายไปที่ชื่อก่อน ใจคนคองใจก็คือจิตใจคนเรานี่แหละนะ คนคองนี่คือคนที่รอคอยนะ รอคอยยาวนานรอคอย อยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนก็ตาม เขาก็ยังคอย ยังรอยังมีความหวัง คำว่าคล้องเนาะครับคำว่าคล้องนี่คล้องค่อยถ่า บ่เห็นมาจากเทือเป็นว่า ก็คือคอย ยาวนานมาก ไม่กลับมาหา ฉันสักทีหนึ่งนะเคยสัญญาเคยตกลงนะเคยมีสัมพันธ์ เคยมีความผูกพันอะไรกัน นะแต่ทำไมถึงยังไม่กลับมาหนอเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะคำว่าคองเนี่ยมันก็กินความ เยอะทีเดียวนะครับ ฉะนั้นใครที่มีคนคองมีคนรอคอย มีคน support อยู่เบื้องหลังและรอคอยเราอยู่ก็ มีโอกาสก็ควรจะกลับไปหา ไปเติมเต็มแรงอกแรงใจกันและกันนะก็น่าจะดีนะครับ ได้ชื่อแล้วใจคนคองก็คือใจของคนที่รอคอย ใครสักคนรอคอย อะไรสักอย่างอย่างยาวนานอย่างมีความหวัง อย่างมั่นคงด้วยนะ ระบุบ่งใบ้ได้เพียงน้อย เหมือนเครื่องมือวัดไข้ชำรุด อันนี้ก็คือ ความหมายของสองบรรทัดนี้ก็รวบกันนะครับว่า เราไม่อาจที่จะ บอก อะไรได้นะครับสำหรับคนที่รอคอยใครสักคนนี่ถ้าจะเปรียบก็เปรียบเหมือนคนไข้นะ นะจะหาเครื่องมืออะไรมาวัดก็คงไม่ไม่เห็นนะว่าเป็นไข้ คนที่คลองคนที่รอคอยใครอยู่เนี่ย มันอยู่ที่จิตใจมันมองมันไม่เห็นนะข้างนอกอาจจะรื่นเริงร่าเริงสนุกสนาน นะเล่นกับเพื่อนบ้านไปทำงานปกติเลยนะมีเหตุการณ์ สำคัญอะไรในการในงานก็ทำกับเขาไปได้หมดแหละนะ เหมือนกับว่า ไม่มีใครอาจจะจับสังเกตได้ว่าคนนี้นะรอคอย หรือคลองสิ่งใดอยู่นะเพราะว่า ข้างในลึกๆข้างในจิตใจของเขา นะบางทีเขาอาจจะไม่แสดงออกว่าเขารอคอยนะ ไม่ไปนั่งรอที่เดิม ไม่ไป นะโพสต์ไปบ่นอะไรให้ใครฟังก็ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้น คนที่รอคอยใครสักคนจะหาเครื่องมือเหมือนเครื่องมือวัดไข้ไปวัดคนเป็นไข้ก็คงหาไม่ได้นะ ทีนี้ไปดู วรรคสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายนี่ แต่คนไข้รู้สึกตัวดีที่หายใจเป็นคุณ ถ้าคุณคือคนที่ฉันรอคอยตามบทกวีเนี่ย นะถึงจะไม่มีเครื่องมือมาวัดนะไม่รู้ว่าฉันรอคอยไม่รู้ว่าฉันเป็นไข้ที่รอคอยคุณเนี่ย นะโรครอคอยคุณเนี่ย นะแต่ตัวฉันเองเนี่ยรู้สึกตัวดีว่าฉันคอยคุณอยู่นะฉันมีความหวัง อ่าฉันมีความ คิด ว่าสักวันหนึ่งนะคุณจะต้องกลับมาหาฉันแน่นอนนะ หรือถึงคุณไม่กลับมาฉันก็จะรอคอยอย่างนี้ไปตลอดชีวิตแหละนะ เพราะว่าฉันนะรักคุณหรือเป็นห่วงคุณ หรือ ฉันไม่สามารถที่จะ ทิ้ง ความคิด ทิ้งความคิดถึง ทิ้งความห่วงใย ทิ้งคุณไปได้นะคุณจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามฉันฉันทิ้งฉันเอาออกจากอกเอาออกจากจิตจากใจไม่ได้เลยนะเพราะฉันรักคุณเป็นห่วงคุณฉันมีคุณ นะเป็นแรงผลักดันชีวิตให้ฉันต้องอยู่ต่อไปอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้น คำว่าคุณหรือคำว่าคนรักคำว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่ก็นำมาแทนที่คำว่าคุณได้หมดนะถ้าเราจะเปรียบหรือจะเชื่อมโยงหรือจะนำไปปรับใช้ว่าบางทีคนเรา การรอคอยใครสักคนที่เรา ลึกซึ้ง นะ ที่เรามี อดีตมีความผูกพันมีความหมาย ที่เป็น เหมือนกับเป็นยาวิเศษเนี่ย การได้รักใครสักคนการที่มีคนที่เราห่วงใยคนที่เราคิดถึง คนที่เรานึกเห็นหน้าแล้วก็ปริ่มปลื้มในใจเนี่ย มันคงจะยาก มันไม่ใช่ยากอย่างเดียวมันไม่น่าจะ สามารถที่จะสลัดทิ้งออกไปจากจิตจากใจได้นะ อันนี้แม้แต่ ท่านที่ไปบวชเป็นพระไปเป็นนักบวชทั้งหลายนะ ถ้ามีคนที่เรารักแบบนี้นะ ก็น่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายแหละที่จะสลัดทิ้งออกไปได้ นะเพราะว่า สิ่งอื่นๆทรัพย์สินเงินทองลาภยศสรรเสริญเพื่อนฝูง นะที่ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่คุณคนนี้เนี่ย เราคงสามารถสลัดทิ้งไปได้ง่ายๆหรืออาจจะยากแต่ก็สามารถที่จะ นำออกไปจากจิตจากใจหรือทำจิตใจให้ว่างให้วางจาก เขาจากเธอจากสิ่งเหล่านั้นได้นะแต่ถ้าเป็นคุณตามบทกวีบทนี้นะ ถ้าเป็นคุณตามคำแต้มบทนี้ คุณคนที่ฉันคองคนที่ฉันรอคอยอย่างสุดจิตสุดใจเนี่ย ไม่ว่าฉันจะมีอายุเท่าไหร่เวลาจะผ่านไปนานกี่ปีกี่ชาติ ฉันก็ยังคองคอยถ่ายนะ ฉันก็ยังรอคอยคุณอยู่เหมือนเดิมนะ คุณจะรู้หรือไม่ก็ตามนะ แต่ว่าฉันมีความหวังว่าวันหนึ่งสักวันหนึ่งคุณจะกลับมาหาฉัน สักวันหนึ่งเราจะได้พบกัน นะความหมายก็ จะเชื่อมโยงไป สู่ การเวลาที่ จะมีหรือไม่มีก็ได้คำว่าสมหวัง <laughs> อันนี้ก็เป็นใจคนคองใจคนคอง ก็คุยให้ นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้คิดตามกันไปสำหรับ ใจคนคองนะความหมาย นะท่านก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้แต่บางทีนะครับ แม้ว่าความหวังที่เราคองค่อยถ่าเนี่ย มันจะไม่เป็นจริงแต่ว่าถ้ามีใครสักคนที่เรารักเราห่วงใย สุดหัวใจเนี่ย เราก็สามารถที่จะมีความรู้สึกดีๆนี้นะคล้องค่อยถ่าไปเรื่อยๆนะ นะคอยไปเรื่อยๆนะคอยไปตลอดชีวิตได้ อย่างมีความสุขในการคอยนะ ไม่กระวนกระวายคอยอย่างเย็นใจนะครับ เอาละพบกับ ผมบ่าวทิกับรายการ สังฮอมคำพอดแคสต์ได้ใหม่ครั้งต่อไป มีอะไรติชม มีอะไรจะแนะนำก็ ขอความกรุณาได้พิมพ์ มาด้วยนะครับ ผมจะได้อ่านแล้วก็จะได้นำมาปรับปรุงเพื่อจะมาพบกับทุกท่านในครั้งต่อไป สำหรับครั้งนี้ ใจคนคอง ในพอดแคสต์สังฮอมคำขอจบลงเพียงเท่านี้ อยู่ดีมีแฮงแล้วก็มีความสุขมากๆกับปีใหม่ สองพันยี่สิบหก นะครับ คิดได้ไปเป็น คิดได้ไปเป็นทุกท่านครับ